ช้างศึกแกชิงทำก่อนครับนี่เสียบขวามา ยกนี้ก็พยายามเบียดติดตัวหายใจลดต้นคอเร็วมากยิ่งขึ้นน่ะนพเก้า ลมลันพันตูครับวงใน ขึ้นคอชิงกันขึ้นคอครับ กดแขนไว้ลูดออกไปเอาแทงขวามา แทงเข่าขวานพเก้าเด้งคืนช้างศึก แยกมาก่อนครับ เตะซ้ายนำไปก่อนถึงตัวแล้วแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับโดนโต้ขึ้นเหมือนกันนะ อ่าแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวาแทงซ้ายไปครับ แทงเข่าซ้ายพยายามเปิดเกมนะครับชวนทะเลาะวงในแต่ว่าเนี่ยครับช้างศึกเองก็พยายามโต้ตลอดเหมือนกัน
เรียกว่าได้ขยันแล้วครับนพเก้าชวนทะเลาะไปเรื่อยชนไปเรื่อยทีมงานนี่สั่งเดินอย่างเดียวอย่าถอยนะครับเบียดเข้าไป ดูว่าช้างศึกนั้นยาวกว่ามีลูกถีบไหนก็คอยขวางแล้วก็แทงสู้นี่แหละครับโอ้โหแต่ว่ายัดมาแต่ละดอกนะครับรูปร่างนั้นสูงยาวด้วยแทงเจ็บนะครับได้ลูกสวยงามนะครับ นพเก้านั้นได้ลูกขยันชวนทะเลาะเบียดเข้าไปเอาพยายามจะบิดจะเหลี่ยมตีไล่แขนกันอยู่โอ้โหดูนะครับแทงแล้วก็คาเอาไว้ครับช้างศึก
นี่ครับพยายามจะอาศัยลูกชัดเจนครับมาสู้กับการเดิน เบียดเดินชนของทางด้านนพเก้าครับทางด้านช้างศึกดูครับวงในตีได้ไหมเสียบซ้ายครับขึ้นคอได้ล็อกแน่นๆครับดูครับช้างศึกกดลงมาเสียบขวายัดเข้าไปครับนพเก้าไม่สนครับเดินเบียดเดินชนตลอดครับดูครับระยะไปปลายแล้วครับใครจะยุบใครจะย่นใครจะเหี่ยวใครจะอ่อนแรงกว่ากันครับจังหวะนี้ครับยัดมาติดอยู่ที่มุมแดงครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวลากมากลางเวทีครับ
โอ้สามยกนี้ถือว่าแลกกันสนุกเลยนะครับนี่เพียงยกที่สามเท่านั้นนะครับ นพเก้าไม่สนแล้วครับต้องชนอย่างเดียวรูปร่างเสียเปรียบแล้วก็เริ่มจะตีได้เจ็บๆหลายดอกนะครับเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีเลยนะครับมาดูว่าช้างศึกก็ใช้รูปร่างนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้แต่ยุบย่นนิดเดียวนี่โอ้โหดูความแข็งแรงนะครับของนพเก้าชนตลอดชวนทะเลาะตลอด
อ่ะมองพี่เลี้ยงสักทีนึงครับเดินเข้าหาครับ โอ้ทางปากข้างหน้าครับมีเลือดซึมๆแล้วนะครับ นพเก้าอ้าวช้างศึกสกูมาพยายามเสียบครับนพเก้าตีคืน โอ้ดูครับ ของใหญ่ๆครับ แข็งแรงแข็งแรงเข้าใส่กัน โอ้โหโดนกระทุ้งมาเข่านี้ครับ ต้องเสียบต้องเสียบคืนต้องตีคืนอ้าวโดนกระทุ้งมาอีกครับพยายามแทงคืนเหมือนกันครับโอ้แต่ยกมากระทุ้งแต่ดอกของช้างศึกนี่โอ้ยได้หนามได้เนื้อเลยครับ
แต่ดูครับนพเก้าครับต้อง ชื่นชมในความพยายามของเขาครับสู้ดีจริงๆครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปครับ แล้วก็หมดยกอู้จังหวะนี้ครับพักก่อนครับพักก่อนให้
นพเก้านั้นได้ลูกขยันนะครับเบียดชนไปเรื่อย เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าอาศัยความขยันนะครับยกนี้ทีมงานก็บอกให้ชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปดูว่าจะทำได้ตามที่ทีมงานนั้นกำชับไว้หรือเปล่านะครับ
นี่ครับยังเดินเหมือนเดิมครับทางด้าน นพเก้าครับมีหมัดมีศอกครับดูเด้งเข่าซ้ายครับพยายามจะเดินจับในครับเสียบขวาเติมเข้าไป ดูครับความขยันครับลูกตื้อลูกทรหดของเขาครับจะนำทางสู่ชัยชนะได้หรือไม่ครับขณะที่ทางด้าน ช้างศึกก็ตั้งรับจังหวะสองครับบังลี
ก็ ตั้งรับแต่ว่าก็มีแข้งนะครับคอยโต้อยู่แต่ว่าโอ้โหดูนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินแล้วครับ นพเก้าเบียดเข้าไปมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็วงในมาดูวงในช้างศึกก็ เริ่มจะตีไม่ได้เหมือนกันแล้วนะครับเข่าที่แทงแหลมๆมาโดนถึงตัวเบียดเข้าหาต้องใช้วงนอกนะครับเตะขวาแทงขวา ช้างศึกเอาดูนะครับนพเก้าเบียดเข้าไปตีไปเรื่อยได้ลูกขยันแล้วครับแต่ลูกสวยงามนั้นอยู่กับช้างศึกครับ
ก็ลุยอย่างเดียวครับตามสไตล์ครับนพเก้าเกียร์ถอยหลังเอาไว้ที่บ้านซะแล้ว อ่าตีคืนจังหวะมีตีคืนเหมือนกันครับ ช้างศึก แยกมาก่อนครับ นพเก้าเดินลุยต่อครับโดนถีบมาก่อนถีบคืนโดนเข่ามาโดนเข่ามาอีกแล้วตีเข่าซ้ายคืนครับ ดื้อสยางดื้อสยางครับ
นี่ครับ ตื้อดีจริงๆครับทางด้านนพเก้าครับกำลังมองทีมงานครับขยับเดินต่อครับต่อยหมัดซ้ายซ้ายแลกกับแข้งดูครับหมัดครับหมัดกับแข้งดูวงในครับเด้งเข่าขวาครับหมุนมาเบียดมาตีได้ไหมเสียบ นี่ครับโอ้โหเบียดไปเบียดมาครับบังลี
โอ้เรียกว่าช้างศึกนั้นอาศัยลูกเก่าแล้วครับวนออกข้างนะครับเอามาดูนะครับเริ่มจะเดินบ้างโอ้โหแทงไปเม็ดนี้นี่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับทำได้ดีแล้วครับโอ้ยมาอีกเม็ดหนึ่งแล้วโดนไปเยอะนะครับแต่ยังเดินตลอดชนไปเรื่อยวงในดูจังหวะการจับยกนี้ดูว่าช้างศึกนั้นมีลูกขวางแล้วก็แทงได้สวยๆครับ เอาละครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังคู่ขี้กันอยู่ครับ
เอียดอาร์ตแหละครับตามที่พี่ลีบอกครับเดินเข้าไปบ้างครับ ขยับขึ้นนะโอ้ย อย่างนี้เสียหายหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องดูครับว่าล้มดอกสักครู่นี้ครับทำให้กรรมการตัดสินง่ายหรือเปล่าครับดูครับเสียบวงในขวางครับเสียบยัดเข้าไปคนละทีบิดดึง เสียบ ขวางครับเสียบเย็นอยู่เย็นไปด้วยกันทั้งสองมุมครับอยู่ที่ว่าหัวใจใครจะอึดหัวใจใครจะทนกว่ากันครับสิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายของยกที่สี่ครับบังลี
ดูว่าสถานการณ์นี้ต้องถึงชิงดำแน่เลยครับมวยคู่นี้อ่ะนพเก้านี่ตาซ้ายนี่บวมปูดไปหมดแล้วนะครับโดนไปเยอะนะครับแต่ยังเดินนี่แหละครับจังหวะการจับดูโอ้โหช้างศึกก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้สถานการณ์ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ
ดูครับยกนี้ครับนพเก้ายังเดินเปิดเกมเข้าหาเหมือนเดิมครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับดูครับบิดตีได้มาเสียบซ้ายครับพยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งเนี่ยครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับเสียบขวาเติมเข้าไปอีกทีครับ
อาศัยลูกตื้อต่อนพเก้าช้างศึกก็มีหลักเหลี่ยมเข้ามาช่วยโดนหมัดโดนหมัดจับได้ คิดว่าจะเทออกไปนอกเชือกครับ <laughs> เอาละครับ โอ้โห บีบบีบหัวใจอีกแล้วโดนมาก่อนครับต่อยคืนโดนเสียบอีกทีหนึ่งเอาถึงตัวครับพยายามตีพยายามเหน็บคืนไปนพเก้า
โอ้สถานการณ์นี้ถือว่ายังใกล้เคียงกันจริงๆยังดูไม่ออกเลยนะครับมวยคู่นี้มาถึงตอนนี้นะครับคู่ขี้สูสีช้างศึกนั้นได้ลูกแทงลูกยาวโอ้แต่ว่าลูกขยันอยู่กับนพเก้านะครับเบียดเข้าไป ชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับโดยเฉพาะวงในดูนะครับหันมามองทีมงานโอ้ซ้าย แล้วก็จังหวะการล็อกนะครับเอาดูนะครับโอ้ยมาโดนขวางอีกแล้วครับ
นี่ครับเบียดกันทุกวินาทีครับ อยู่ที่กรรมการสามท่านด้านล่างครับว่าจะชอบแบบไหนครับขยับเดินต่อครับทางด้านนพเก้าครับโยกเข้าไปครับหมัดซ้ายแลกกับแข้งคนละทีครับโยกหาจังหวะซ้ายโดนเกี่ยวครับโอ้จังหวะนี้ครับแม่ โดนเขี่ยขาหน้าแล้วเติมด้วยเข่าครับ ชำเลืองมองทีมงานครับเอาไงต่อครับเดินต่อเนื่องครับทางด้านนพเก้าครับเบียดเข้าไปตีได้ไหมเสียบซ้ายครับโอ้โห
โอ้ไปเสียหลักนะครับโดนเขี่ยแล้วก็แทงเข้าไปดอกนั้นนี่ ดูว่าจะช้าลงไปเลยนะครับแต่ก็ยังเดินอยู่ตลอดเอาจะเน้นหมัดแล้วนะครับ ปล้ำเข้าไปฟัดเข้าไป
เอาเอาอีกครับเอาอีกครับเวลายังเหลือครับ เอาอีกเดินเข้าไป นพเก้า อย่าเพิ่งไปยอมอย่าเพิ่งไปยอม ถึงตัวถึงตัวแทง ยกไม้ยกไม้เอากรรมการแยกก่อนครับ
เวลาอีกห้าสิบวิสุดท้ายครับของยกที่ห้า ยังเดินต่อครับ นี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองครับ โอ้บรรยากาศก็เริ่มเงียบแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ เขี่ยขาล่างแล้วเติมด้วยเข่าของทางด้านช้างศึกครับทำให้เกมนี้ คลายกดดันมาก ขึ้นแล้วครับทางด้านช้างศึก ขณะที่นพเก้าเองก็ต้องชื่นชมครับวันนี้ครับโอกาสครั้งแรกครับที่มาโชว์ไว้ที่นี่ ถึงจะพลาดแต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าได้ใจแฟนๆทั่วประเทศแล้วครับชกแบบนี้ครับ แล้วก็หัวจิตหัวใจในความเป็นนักสู้ต้องยกให้เขาครับนพเก้าทางด้านนพเก้าศิษย์ผู้ใหญ่จุก ทางนี้ทางนั้นก็ต้องชื่นชมทางด้าน มุมแดงครับช้างศึกความแข็งแกร่งเป็นรองครับแต่ว่าอาศัยความเก่าครับ ไอ คิว สมองมวยมาสู้กับความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านนพเก้าครับจนทำให้เขานี่เกือบจะเอาชนะในเอาหมดยกสุดท้ายครับ แผนของเขากำลังจะสำเร็จครับเดี๋ยวดูครับและนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ ดูครับชกกันเลือดตกยางออกท้ายที่สุดครับเสียงครั้งยกสุดท้ายดังขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมิตรภาพครับ รอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับรวบรวมใบคะแนนใบสุดท้ายแล้วก็ไม่มีปัญหาชูมือให้ทางด้าน มุมแดงครับช้างศึกสายันยิมครับเฉือนชนะคะแนนนพเก้าศิษย์ผู้ใหญ่จุกไปแบบสนุกสุดมันครับ